ดูกันต่อไปนะครับ กรณีที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้ที่น้องอายุ 18 ปี น้องอยู่ที่อุดรติดเชื้อโควิด
ค่ะ
และไปอาศัยบ้านกลางนาของพี่สาวกับพี่เขยซึ่งมันตั้งอยู่โดดเดี่ยว กักตัวเอง ปรากฏว่าพี่เขย บุกเข้าไปล่วงละเมิดทางเพศกำลังดำเนินการอยู่ ระหว่างที่น้องกำลังวิดีโอคอลอยู่กับพี่สาวอีกคนหนึ่ง พี่สาวอีกคนหนึ่งที่วิดีโอคอลเห็น ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปบอกพี่สาวที่เป็นภรรยาของเจ้าพี่เขย
ค่ะ
ภรรยาของ เจ้าพี่เขยที่ก่อเหตุก็เลยรีบมาที่กระท่อมกลางนา แล้วมาเจอไอ้เจ้าพี่เขยก็หลบหนี นี่ ล่วงแล้วเขาเรียกอะไรพยายามจะถอดเสื้อไปแล้วนะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ล่าสุดมอบตัวแล้วน้องไบร์ท
เดินทางมามอบตัวกับตำรวจโรงพักบ้านดุงแล้วนะคะขณะที่น้องอายุ 18 ที่ติดโควิดแล้วจะโดนพี่เขยล่วงละเมิดเนี่ยเมื่อวานนี้ตำรวจให้เธอใส่ชุด PPE ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้ไปดูหน้าเลยว่าใช่คนนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ให้ไปเซ็นเอกสารที่โรงพักบ้านดุงนะคะตำรวจจะได้ดำเนินคดีต่อไปได้เลยในข้อหาพยายามข่มขืน
อืม
น้องบอกดีใจที่ตำรวจจับได้อุ่นใจขึ้นทีแรกเนี่ยไม่อยากจะเป็นข่าวกลัวความปลอดภัยเพราะว่าตัวพี่เขยเนี่ยขู่ว่าเขาจะฆ่าล้างโคตร
อืม
พอรู้ว่าพี่เขยมามอบตัวตำรวจก็เลยบอกให้น้องใส่ชุด PPE ไปที่โรงพักนะคะ
อืม
เห็นพี่เขยอยู่ในห้องขังน้องบอกดูหน้าตาแล้วเหมือนคนไม่สะทกสะท้าน
อืม
ตนเองเนี่ยไม่อยากแม้แต่จะมองหน้าใช้หางตามองว่าใช่แล้วก็รีบออกมายืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
อืม
ทีนี้น้องบอกว่าพี่สาวซึ่งเป็นภรรยาของพี่เขยเนี่ยบอกไม่อยากจะให้น้องเอาเรื่อง
คือพยายามจะหว่านล้อมมาให้เด็กเอาเรื่องอ่ะ
ใช่ทีนี้เธอก็บอกในเมื่อพี่สาวแท้ๆไม่เป็นห่วงน้องตัวเองเลยตัวเองก็เลยไม่รู้จะอยู่ไปทำไมเห็นบอกหายจากโควิดเมื่อไหร่ก็คือจะไปทำงานที่อื่นไม่อยู่กับพี่แล้วนะคะ
อืม โอ้นี่ ขณะที่พี่เขยที่ก็มอบตัวแล้วยังไงต่อประกันได้ไหมหรือยังไง
อืม
นี่ฮะ น่ากลัวจริงๆ
ค่ะ
ขนาดน้องเขาติดโควิดและท่านผู้ชมนึกภาพดู การสอบปากคำเนี่ยตำรวจต้องสอบปากคำน้องผู้เสียหายทางโทรศัพท์นะ
ค่ะ
พอน้องกักตัวอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
แล้วพี่เขยมามอบตัว ตำรวจต้องให้ใส่ชุด PPE นี่
มาชี้ตัวแล้วก็มาเซ็นเอกสารนะคะ
คือชี้ตัวเนี่ยคนร้ายหรือผู้ต้องสงสัยให้ใส่ชุด PPE ด้วยนะ น้องสาวบอกไม่สะทกสะท้านเลยใช่ไหม
ใช่ดูหน้าตาแล้วเหมือนกับไม่ได้สะทกสะท้านกับสิ่งที่เกิดขึ้น